สวัสดีค่ะ ผมชื่อน้องคิมค่ะ
ไม่ใช่ผมหนู
หนูชื่อน้องคิมค่ะ หนูจะมาร้องเพลงคนไม่จำเป็นค่ะ
อ่านะหนึ่งสองสาม
อยากเป็นคนที่เธอต้องการ
ดังดัง
พยายามอยากแปลงตัวให้ดีขึ้นมา อย่าให้เธอรู้ ความจริงข้างในว่าฉันรักเธอมากเพียงใด แต่สุดท้ายอย่านานนานนานเท่าไรอยู่ของรอดูแปลงตัวให้ดีขึ้นหน่อยจริง
ข้างใน
ว่าฉันรักเธอมากเพียงใด ทำให้รู้ว่าทำอะไรเธอนั้นไม่เคยสนใจทำให้รู้แต่จะไปมีความหมายเพราะคนไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากไป
ดังดัง
ถึงแม้ว่าภายในใจจะรักเธอแค่ไหน เพราะคนไม่จำเป็นก็ไม่ควรอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเข้าใจดีว่าเธอไม่ต้องการยังจากไปเพราะเธอเป็นคนที่ไร้ค่า เพราะเป็นความจำเป็นของคนไม่จำเป็น
เยี่ยมตบมือ บายบายครับผม
บ๊ายบาย